หาเลขลงมาเร็ว หาลูกมา หาข้าซื้อปลาทูมาให้นี่เร็วเร็วเร็ว มามาข้าไม่อยู่บ้าน2 วัน ฮะง่อมหาข้าเหรอ มาลงมาเร็ว เร็ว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  มาลงมา มา มาเอาปลาทูแล้วนะ มา มาลงมา เร็ว อะไรฮะจ้องเอาอะไร โขดเครื่องให้ข้าเหรอ โขดเครื่องให้ข้าข้าไม่อยู่บ้านเหรอเอาไปทำงานเว้ย ใช่คนตกงานเมื่อไหร่มีงานทำนะเว้ยลงมา มาลงมา มาเร็ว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  มามา มาลงมาลงมาโดดลงมาเร็ว นี่ไก่สนันปันพื้นนะไก่ห้องแล้วเร็วมา เร็ว มุดปากโคลำไยลงมาเร็ว ไปไหนล่ะ มาลูกมา หาเร็วเร็วเร็วนก หมาแมวไก่ตกใจกระตกกระตัก มาเร็วลงมาลงมา เล็ก เล็ก มาลงมาเร็ว มาเร็ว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  โอ้ยวันนี้เป็นอะไรวะ ไม่หือไม่เออเลยอ่ะฮะ ฮะไม่หือไม่เออไม่ออเลยอ่ะเองอ่ะ เป็นซึ่งมึงอ่ะ ฮะ เสียสติไปแล้วมั่ง ลงมา มาเร็ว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  มาลงมาไม่ต้องกลัว ลงมา มา มา ถ้ากลัวไก่เออรู้แล้วรู้แล้ว เขากลัวไก่ เราดูลีลาไก่อยู่ มาไหม มาเร็ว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  มา เอาปลาทูเร็ว ต้อนรับกลับบ้านด้วยปลาทูมา เร็วเร็วเร็ว ต้อนรับด้วยการกลับบ้านด้วยปลาทูมา เร็วเร็วเร็ว มาลูกมา อ้าว อะไรแปลก ไปไป ฮะ อะไรลูก มานี่ โขดให้โขดอะไรสักอย่าง